ที่เรื่องของการต่อต้านการทุจริตค่ะ
ครับ
ในพื้นที่จังหวัดลำพูนที่เทศบาลตำบลวังดินอำเภอลี้นะคะก็มีการรณรงค์ให้หน่วยงานต่างๆรวมถึงพี่น้องประชาชนช่วยกันสอดส่องเป็นหูเป็นตาเพื่อจะต่อต้านการทุจริตซึ่งก็นำมาเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการต่อต้านการทุจริตเพื่อจะขจัดปัญหาการทุจริตให้หมดสิ้นไปค่ะ ที่ลานอนุสาวรีย์ครูบาอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนค่ะเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการต่อต้านการทุจริตในภาครัฐซึ่งจัดขึ้นระหว่างฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายข้าราชการประจำและพนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลวังดินโดยมีนายบุญส่งชัยมณีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูนนายวิวัฒน์จันโอภาสนายอำเภอลี้นายถาวรสามภูศรีนายกเทศมนตรีตำบลวังดินผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ค่ะ
ตามที่กระทรวงมหาดไทยและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้กำหนดให้การป้องกันและปราบปรามการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติโดยให้เป็นหน่วยงานองค์กรทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบสอดส่องดูแลและร่วมกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งการลงนามความร่วมมือครั้งนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทุกฝ่ายจะร่วมกันสร้างความตระหนักและสร้างจิตสำนึกที่ดีให้เกิดแก่บุคลากรและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายโดยเทศบาลตำบลวังดินมีความมุ่งหวังให้การบริหารราชการเกิดความโปร่งใสเกิดการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนสามารถพัฒนาองค์กรไปสู่องค์กรแห่งความโปร่งใสประชาชนสามารถตรวจสอบได้ครับ นอกจากประชาชนตรวจสอบได้ประชาชนยังสามารถเป็นหูเป็นตาให้แก่หน่วยงานภาครัฐนะครับในการ
ค่ะ
พบเห็นการทุจริต
ใช่ค่ะ
อย่าคิดว่าเป็นเรื่องของหน่วยงานภาครัฐไม่เป็นไรไม่ได้นะครับคุณผู้ชมพอเห็นแบบนี้สามารถแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้แล้วครับอย่าปล่อยปละละเลยเป็นอันขาดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ